โอเคฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในคลิปสอนเกี่ยวกับ Emulator กันอีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ จะเป็นการสอนใส่สูตรเหมือนเดิมนะ ทำมา 3 คลิปแล้วกับ Play 2 เนี่ย PCSX2 นะฮะ ก็จะเป็นวิธีล่าสุดนะครับ อันนี้ อัปเดตใหม่นะให้ว่าคิดว่าน่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้ มันเป็นวิธีที่แบบ น่าผมคิดมาเองนะอันเนี้ยใช้โปรแกรม Notepad++ โปรแกรมเดียวนะครับ เพื่อแปลงโค้ดสูตร มาใส่ในเกมนะ เหมือนเดิมครับ Resident Evil 4 แล้วก็ไปดูก่อนครับ Property ยังไม่มีสูตรนะครับ ตอนนี้ผมเอาสูตรออกไปแล้วในโฟลเดอร์นะฮะ ก็ให้เรา เปิดโฟลเดอร์สูตรมาก่อนนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ ก็เข้ามาตั้งค่า setting แล้วก็โฟลเดอร์นะครับ นี่ครับ Cheat Directory Open ไปเลยครับ Open เสร็จแล้วแล้วก็เราก็พับไว้นะครับ ไอ้นี่ก็กาทิ้งไปเลย โอเคฮะ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็เข้าไปตรงเกมแล้วก็ property ก่อนนะฮะ แล้วก็ โอ้ยอันนี้อย่าเพิ่งก๊อปดีกว่า คิดว่าน่าจะต้องไปก๊อปสูตรอะไรมาเยอะก่อนนะครับ ทีนี้ก็เข้ามา Google นะทีนี้ เหมือนเดิมครับ gamehacking.org คลิกเข้าไปครับ แล้วก็เลือกโค้ดครับ Sony PlayStation 2 แล้วก็เลือกเกมที่เราจะใส่สูตรนะครับ จะเอาสูตรมาใส่นะกองผมก็นี่ครับ เหมือนเดิมครับ Resident Evil 4 เลขก็ไม่ต้องดูเนาะของผมเป็นเวอร์ชัน USA หมดเนาะนี่ครับ 188 สูตร แล้วก็จะไปแบบรวดเร็วเลยนะฮะ คลิกไปตรงนี้เลยครับ Format ผมจะเอาเป็น PS2RD นะครับ นี่ครับ จะโหลดเป็น format นี้มานะ อันนี้ก็ง่ายอยู่ แต่ว่าเอาผมจะสอนเป็นแบบนี้นะครับ PS2RD นะครับ ก็ให้เราดาวน์โหลดทั้งหมดมาเลยนะครับ เนี่ยครับ ติ๊กอไปเลย นะครับ ก็ Open ไปก่อนนะนี่ครับ ก็จะได้รูปแบบสูตรมาประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ไอ้ที่ผมทำไว้เสร็จแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิกตรงมาโครทีเดียว แล้วก็ เนี่ยครับ ชื่อมาโครที่ผมทำไว้นะ ปึ้ง เรียบร้อย เนี่ยครับ คลิกเดียวจบเลย ง่ายนะครับ แต่ว่าทีนี้เราจะมาดูวิธีทำกันนะครับว่าทำยังไงบ้างนะฮะ ทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปก่อนนะครับ วิธีทำก็เนี่ยครับ เปิด ค้นหาและแทนที่มานะครับ ไอ้นี่ก็ติ๊กไว้ตรงข้างบนก่อน สิ่งที่เราจะค้นหาก็คือ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะครับ สูตรมันคืออะไร ก็นี่นะครับ สิ่งที่เราจะค้นหาก็คือเนี่ยนะครับ เลขสูตร สังเกตว่ามันจะมี 8 ตัวนะครับ 8 ตัว 2 ท่อน ท่อนแรก 8 แล้วก็เว้นวรรคช่องว่าง แล้วก็ 8 ตัว แล้วรหัสสูตรเนี่ย คือมันจะมี A ถึง F นะครับ A B C D E F แล้วก็เลข 0 ถึง 9 นะครับ ก็เนี่ยครับสัญลักษณ์ของสูตร อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ regular expression นะครับ ก็ให้เราติ๊กตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ regular expression ท่อนแรกครับ มาดูท่อนแรกครับ ไอ้นี้ก็คือขึ้นต้นนะครับ เราจะหาตัวที่แถวที่ขึ้นต้นด้วยนี่ครับ A ถึง Z 0 ถึง 9 แล้วมี 8 ตัวอักษรนะครับ ความหมายสูตร ตรงนี้ก็เป็นช่องว่างครับ ต้องมีช่องว่างคั่น แล้วก็ท่อนที่ 2 ก็เหมือนเดิมครับ เอ้ยไม่ใช่ A ถึง Z ดิ ต้อง A ถึง F ดิ A ถึง F นะครับ เดี๋ยวผมแก้ใหม่ จะเอาเป็น A ถึง F นะครับ แล้วก็ 0 ถึง 9 เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ A ถึง F พิมพ์ใหญ่แล้วก็ 0 ถึง 9 8 เป็น 8 ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ตัว S ก็คือ พอจบไอ้นี่ปุ๊บก็จะหมดนะครับ คือเนี่ย มีแค่นี้ก็จบสิ้นสุดแค่นี้นะครับ ถ้ามันเกินมันก็จะไม่จับนะครับ ประมาณนี้นะครับ เผื่อมันมีบางสูตรนะ ชื่อสูตรกับไอจำนวนตัวหนังสือมันตรงกันเป๊ะเลยข้างหน้า 8 ข้างหลัง 8 แล้วมีช่องว่างพอดี ผมเคยเจออยู่นะสูตรหนึ่ง ผมก็เลยต้องเปลี่ยนมาให้มันซับซ้อนขึ้นนะครับ ให้มันหาแบบอย่างเงี้ยนี่แหละครับ ชัวร์ๆแล้วข้างล่างก็จะเปลี่ยนเป็นนี่นะครับ patch ก็คือเราจะแทนที่ด้วย patch เนี่ยครับ 1 ee แล้วก็แทรกด้วยไอ้นี่นะครับ ทับ1ก็คือเอาข้อความเดิม เอาไอ้เนี่ยอันเดิมมาใส่ แล้วก็ extend ท่อนที่ 2 แล้วก็ไอ้ทับ2ก็คือเอาข้อความเดิมท่อนที่ 2 มาใส่ก็คือรหัสสูตรเดิมนะครับ แต่เราจะเพิ่ม patch กับ extend ไปนะฮะ ก็วิธีนี้เราจะทำ2 step นะครับ ถ้ายังไม่บันทึกเป็นมาโครไว้นะ ขั้นตอนก็ให้เราพิมพ์ไอ้สูตร regular expression ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไอ้สูตรไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ใต้ description ใต้คลิปนะ ก็พิมพ์ก็ไปวางใส่ในโปรแกรม Notepad++ ได้เลยนะครับ ถ้าใครจะเอาไปใช้นะ ก็ทำตามประมาณนี้ครับ step แรกก็เนี่ยครับ เราโหลดมามันก็จะเป็นประมาณนี้อยู่นะ ก็ให้เราหาอันนี้ก่อนครับขั้นตอนแรก แล้วก็ตรงนี้ก็ติ๊กไว้ข้างบนด้วยนะ ถ้าเราไม่ติ๊กไว้ข้างบนเนี่ย มันอยู่ข้างล่าง มันจะเปลี่ยนไม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้มันอยู่ข้างล่างดู แล้วก็กดแทนที่ทั้งหมด ตรงนี้ติ๊กเป็น regular expression ด้วยนะครับ เรามาลองกดแทนที่ทั้งหมดดู ปุ๊บ เนี่ยครับ ไอ้พวกข้างบนมันจะไม่เปลี่ยนไปด้วยนะ ถ้าเราไม่ติ๊กไว้ข้างบน ก็ให้เราเนี่ยเอาติ๊กไอ้นี่ไว้ข้างบนด้วยนะครับ เรามาลองกดใหม่เนี่ยครับ มันก็จะเปลี่ยนให้นะครับ นี่คือ step ที่1นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น patch 1 EE มาใส่นะครับ กับ extend ก็เปลี่ยนเป็น format code สูตรนะครับ ทีนี้ step ที่2 step ที่ 2 เราจะทำวงเล็บครอบชื่อสูตรนะครับ step ที่ 2 นะ ก็ให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น นี่ครับ เป็นสูตรที่ผมไอวิจัยมาแล้วนะ อันนี้ แกะสูตรอยู่ตั้งนานนะ แล้วก็แทนที่ด้วย ตัวนี้นะครับเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะ ทิ้งไว้ให้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งสูตรไว้ให้เหมือนกันนะครับ ใต้คลิป step ที่ 2 นะครับ เราจะเปลี่ยนเนี่ยครับ ความหมายของสูตรนี้ก็คือ ค้นหาไอ้แถวที่ขึ้นต้นด้วย แถวที่ขึ้นต้นด้วย ไอ้ไม่ใช่ด้วยสิ ต้องไม่มีคำว่า patch ก็คือไอ้ที่เราเปลี่ยนไปเมื่อกี้มันจะมีคำว่า patch มาแล้วครับ เราจะหาแถวที่ไม่มีไอ้คำว่า patch อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ตามด้วยอะไรก็ได้ฮะ ตามด้วยตัวหนังสืออะไรก็ได้ ขอแค่มันไม่มีคำว่า patch อยู่ข้างหน้านะครับ แทนที่ด้วยข้อความเดิม แล้วก็เพิ่มวงเล็บเข้าไปนะครับ ไอ้วงเล็บตรงเนี้ยก็คือเราเนี่ยตรงเนี้ยเราจะเพิ่มเข้าไปนะครับ เป็นวงเล็บตรงนี้นะครับ ที่เรา เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สูตรมันก็จะประมาณนี้ความหมายสูตรมันนะครับ จะแทนที่ข้อความทั้งหมดจะข้ามแถวที่มีคำว่า patch นำหน้าเนี่ยครับ มันจะข้ามตรงนี้คือมันจะเอาวงเล็บมาใส่แค่ชื่อสูตรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปลองกันดูนะครับ ปึ้งเนี่ยครับ เรียบร้อยได้ทุกแถวเลยนะฮะ ทีนี้เราก็ได้สูตร Resident Evil 4 มาพร้อมแล้วนะครับ ทีนี้เรามาลองเซฟกันดูนะครับ ตอนนี้ก็คือเอาแบบนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปสอนการทำมาโครทีหลังนะครับ อันนี้ก็ปิดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ให้เราเซฟนะครับ เซฟแบบนี้นะ เซฟบันทึกเป็นนะครับ เข้ามาที่ไฟล์แล้วก็บันทึกเป็นนะครับ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนนามสกุลไฟล์มันด้วยนะ เพราะว่าเราโหลดมามันเป็น txt นะครับ บันทึกเป็น แล้วก็เลือกไอ้โฟลเดอร์ หรือว่าเลือกเอาตรงนี้ก็ได้นะครับ มันโหลดมาเป็น Resident Evil 4 ใช่ไหมแล้วก็เปิดไอ้โฟลเดอร์ชีตที่เรามาเมื่อกี้เนี่ย ก็ได้นะครับ เอาแบบอย่างนี้ เอาแบบอย่างนี้ดีกว่าเนาะง่ายๆ หรือว่าจะไปเลือกโฟลเดอร์ให้มันตรงกับโฟลเดอร์สูตรเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เราก๊อปไอ้ CRC ของเกมที่เราทำสูตรอยู่มานะครับ Copy นะครับ CRC เลข CRC มาแล้วก็ มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ก็ได้ครับ ใส่ CRC ไปข้างหน้าปุ๊บ Ctrl V แล้วก็เว้นวรรคเอาชื่อเกมไว้นะฮะแล้วก็เปลี่ยน txt ข้างหลังให้เป็น pnach ครับ pnach ครับ เรียบร้อย แล้วก็เซฟ ทีนี้มันก็จะยังไม่เข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์ที่มันถูกต้องนะครับ ก็ให้เราไอ้บันทึกเป็นใหม่นะ บันทึกเป็น เอ้ย ไม่ใช่ หายไปละ ไฟล์มันไปอยู่ไหนเนาะทีนี้ น่าจะผิดขั้นตอนละ น่าจะเอาไปไว้ตรงโฟลเดอร์นี้มันเลยดีกว่า เนาะ Copy ชื่อสูตรไว้ก่อนกันพลาด เอาไปไว้ตรงโฟลเดอร์สูตรในโปรแกรม PCSX2 เราเลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็เซฟ เนี่ย น่าจะมาแล้วนะครับ เพราะว่าเราเอาไว้ตรงโฟลเดอร์ เนี่ยครับ อันนี้คือมีอยู่เกมเดียวนะที่ผมทำมาเมื่อกี้ ทีนี้เราไปดูรายการสูตรกันครับว่า ขึ้นมาไหม เนี่ยครับ เรียบร้อย ง่ายๆนะครับ การแปลงโค้ดสูตรโดยใช้ Notepad++ โปรแกรมเดียว ทีนี้เราจะมาดูอันนี้ใหม่นะครับ วิธีการทำมาโครนะฮะ ก็ให้เรากดย้อนกลับไปก่อนนะครับ ที่เราขั้นตอนแรกตอนที่เรายังไม่แปลงนะ อ้าวทำไมมันตัวใหญ่ เอาตัวเล็กดีกว่า ก็ประมาณนี้นะครับ ไอแบบตอนยังไม่แปลงตอนแรกเนี่ยไอผมกด Ctrl Z ย้อนกลับไปนะครับ ทีนี้เราจะมาทำมาโครกันครับ มาโครก็ให้เราเปิดมาโครก่อนเลยครับ แล้วก็เริ่มบันทึกครับ เริ่มบันทึกปุ๊บก็กด Ctrl H ขึ้นมา แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ step แรก ใส่สูตรไอ้นี่เข้าไป step ที่ 1 ครับ แล้วก็กดแทนที่ทั้งหมด เรากดได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราบันทึกมาโครครับ ทีนี้ step ที่ 2 ก็เปลี่ยนอันนี้ครับ เป็นนี่ครับ แล้วก็แทนที่ทั้งหมด เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็กดมาโครหยุดบันทึก แล้วก็บันทึกตรงไหนวะจัดการมาโครที่ถูกบันทึกที่นี่ น่าจะตรงนี้นะ ทีนี้เราก็ตั้งชื่อไปครับ ผมจะตั้งเป็น S แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ผมสร้างมาโครมาใหม่เมื่อกี้นะ ทีนี้เรากลับไปย้อนกลับไปก่อน ทีนี้เราจะใช้มาโครนะครับ ที่เราสร้างมาเมื่อกี้ ดูซิว่ามันจะได้ผลไหม เนี่ยนะครับ S นะครับ ปึ้ง คลิกเดียวครับ ได้เลยนะครับ เปลี่ยน เนี่ย เปลี่ยน format สูตรนะครับ อันนี้ก็คือ Resident Evil มันยังมีเกมน้อยอยู่ เอ้ย มันยังมีสูตรน้อยอยู่นะ 200 กว่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าเกมไหนที่มันมีโค้ดสูตรเยอะๆเนี่ย มันจะเป็นยังไง โอเคฮะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไปก่อนนะครับ ไม่ใช่ปิดดิ พับลงมา เรามาดูเกมนี้กันบ้างครับ Yu-Gi-Oh! Duelist of the Rose นี่ครับ สูตร 7,800 สูตร เอาแบบยัดไปเยอะๆเลยนะ ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะใช้ได้ไหม แล้วก็ไปดูในเกมยูกิก่อนนะว่า มันรหัส CRC อะไร ก็ให้เราเปิดไว้นะ เปิด property ไว้เลยก็ได้ เพื่อเอาไว้ดูเลขเนี่ย เลข CRC มันครับ เนี่ย ตรงนี้ครับ ต่อไปเราก็น่าจะ เรามีมาโครแล้ว เราก็ไม่น่าจะได้ก๊อปตรงนั้นมาวางแล้วเนาะ แล้วก็ copy ตรงนี้ไว้รอได้เลยนะครับ Ctrl C Copy A เลข CRC นะครับ ไอ้นี่คือเกมนี้นะครับยูกิ เดี๋ยวผมจะลองโหลด เนี่ยครับ ยังไม่มีเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะลองโหลดใหม่ดู ว่ามันจะเป็นยังไง 7,000 สูตรนะ อันนี้ ปุ๊บ ก็เปลี่ยนเป็น ps2rd เหมือนเดิมครับ ดาวน์โหลด นะครับ แล้วก็ Open แล้วก็พอ Open มาอย่างนี้ก็ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะวงเล็บมันจะไปครอบชื่อเกมด้วยนะ ข้างบนแถวบนสุดมันจะเป็นชื่อเกมนะครับ ก็ให้เราเลื่อนมาไอเนี่ยตรงนี้ก่อน บรรทัดที่2นะครับ แล้วก็ใช้มาโครเลยครับ ที่เราสร้างมาเมื่อกี้นะครับ S ปึ้ง มันก็จะสักพักหนึ่งนะ เนี่ยครับ เพราะว่าสูตรมันเยอะฮะ มันก็เลยหน่วงๆนิดนึง ดูซิมันมีกี่บรรทัด 16,575 บรรทัดนะครับ ก็เปลี่ยนได้หมดนะ คลิกเดียวเปลี่ยนได้หมดเลย ทีนี้เรามาเซฟกันดูครับ บันทึกเป็นก็ให้เลือกโฟลเดอร์สูตรของเรานะครับ ต้องเลือกใหม่ตลอดนะ เพราะว่าตอนโหลดมาผมโหลดแบบว่า Open นะ ผมไม่ได้เซฟนะครับ แล้วก็เซฟเหมือนเดิมครับ เอาเลข CRC ที่เราก๊อปมาตอนแรกมาวาง แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็เปลี่ยนนามสกุล txt เป็น pnach ครับ pnach ครับ เรียบร้อย เซฟ เรามาดูกันครับทีนี้ reload sheet นี่ครับ สูตร 7,000 กว่าสูตร มาอยู่ในนี้แล้วฮะ เลื่อนหากันเลยครับทีนี้ แต่ส่วนมากไอ้พวกสูตรเยอะๆ มันจะมีสูตรซ้ำกันเยอะนะครับ อันนี้ ก็ถ้าไม่ต้องการสูตรเยอะก็ติ๊กๆเลือกเอาก็ได้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น format อันนี้เอานะครับ เพราะว่า format ไอ้ ps2rd นี่ มันชัวร์กว่านะ แล้วก็มันจะไม่มีไอ้ชื่อคนทำสูตรติดมาด้วยนะ ผมว่ามันสั้นดีนะ มันจะไม่มีไอเนี่ย by ไอเนี่ยไอข้างหลังมามันจะไม่มีนะครับ ถ้าโหลดเป็น ps2rd แค่เราต้องมาแปลงเองแค่นั้นเองนะครับ พอเรามีเครื่องมือ ที่สะดวกสะดวกอย่างนี้ก็ง่ายครับ เนี่ย Notepad++ โปรแกรมเดียวครับ ใส่ regular expression ให้ถูกนะ แล้วก็บันทึกเป็นมาโครไปเลยครับ พอบันทึกเสร็จปุ๊บ แล้วก็ จิ้มมาโครไป ปึ้งครั้งเดียว อันนี้เป็นอันเก่าที่ผมทำไว้นะ ตัวนี้ตัว S คืออันใหม่นะครับ ที่ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองย้อนกลับไป ตั้งต้นก่อนเลยนะ นี่ครับ โดดมาตอนแรกเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือ16,000กว่าบรรทัดนะ สามารถเปลี่ยนได้หมดในคลิกเดียว เนี่ยครับ ประสิทธิภาพของโปรแกรม Notepad++ มันก็น่าจะทำได้หลายอย่างกว่านี้อยู่นะ แต่สิ่งที่ผมต้องการให้มันทำก็คือนี่แหละครับ เปลี่ยนแปลงโค้ดสูตร ให้มันเป็นแบบว่าที่เอาไปใช้กับโปรแกรม PS2 PCSX2 ได้นะครับ นี่ครับ คลิกเดียว มาโคร S ปึ้ง ก็รอสักหน่อยนะ เพราะว่าสูตรมันเยอะนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับ เปลี่ยนทุกบรรทัดเลยฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ลบแถวที่มันซ้ำดูนะ อันนี้สมมติดูนะว่า เนี่ยมันมี16,000 16,000เท่าไหร่เดี๋ยวผมนับดูก่อน16575 16,575เดี๋ยวผมจะลองหาลบไอ้โค้ดที่มันซ้ำกันดูนะ ว่ามันจะลดไปได้เท่าไหร่ ผมว่ามันต้องมีแหละโค้ดซ้ำกันเนี่ย สูตรเยอะขนาดนี้ ก็ให้เราแก้ไขนะครับ การทำงานกับบรรทัด remove duplicate line เดี๋ยวเรามาดูใหม่ ลบไปได้กี่บรรทัด เมื่อกี้ 16,575 นะ 16,539 ลบไปได้นิดเดียวเองแสดงว่าสูตรน่าจะไม่ค่อยซ้ำกันนะ ของเกมยูกิ แต่ส่วนมากมันจะเป็นสูตรการ์ดนะ สูตรการ์ดแบบทีละใบกับแบบสูตรการ์ดแบบว่าทั้งหมดเลยมันสั้นกว่า ประมาณเนี้ยครับ เนี่ย สูตรยาวๆเลย Have all wing beat card เนี่ยครับ ก็คือเหมือนมีการ์ดไอ้มอนประเภท wing beat ทั้งหมดเนี่ย แล้วก็ เราเอา have all card unlock all card อันเดียวน่าจะจบกว่านะอันนี้ มันได้การ์ดทุกอันเหมือนกันนะสูตรนี้ เดี๋ยวเราไปลองเล่นดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาย้อนกลับไปก่อน หาสูตรกันตาแตกเลยแหละทีนี้ ผมว่า 7,000 กว่าสูตร นี่ครับ unlock all card จัดไปเลยครับ แล้วก็ อะไรอีกอะ Always หรือเปล่า Always อะไร Low LP P2 มันมีสูตรไอ้ DC อยู่นะ ผมเห็นอยู่ Can Summon P2 เอาทั้ง P2 P1 เลยแล้วกัน เพราะว่าเกมนี้เราเล่นบางทีเราสลับเป็น P1 P2 นะ เราไม่ได้เป็น P1 ตลอดนะ ไอเกมยูกิเนี่ย DC DC อยู่ไหนเนาะ ติ๊กไว้แล้วครับ DC always 1 ประมาณนี้ครับ สูตรที่ผมใช้ก็ใช้ไม่กี่สูตรนะฮะ เนี่ยมัน have all card มันเราผมมาใช้อันนี้อันเดียวจบครับ unlock all card ก็ได้การ์ดครบทุกตัวเหมือนกันฮะเรามาดูกันครับทีนี้ เกมยูกินะ เราจะลองดู New game ไปเลย การ์ดเรามีครบทุกใบฮะ น่าจะเสียเวลาตรงมันในนี่เลยแหละ กว่าจะได้เล่น ไม่เหมือน Resident Evil 4 นะ กดปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวได้เล่นแล้ว จะได้ลองสูตร มันจะได้ไวนะครับ ก็เลยชอบเอา Resident Evil 4 มาทดลองให้ดูนะ ถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยผมกลัวมันช้าอย่างเงี้ย มีแต่บทสนทนากันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยแล้วกันนะ ตั้งชื่อเป็น ABC นะ ประมาณนี้ครับ โอเคฮะ โอเคฮะ แล้วก็เข้ามาอยู่ในหน้าก่อนเล่นเกมมาแล้วนะ กว่าจะรอมันคุยเสร็จนะฮะ แล้วเราจะไปดูการ์ดกันนะครับว่าเป็นยังไง รู้สึกว่ามันจะดูได้แต่มันยังจัดการ์ดไม่ได้ มันต้องเล่นก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เนี่ยครับ เต็มเปี้ย Machine ประมาณนี้นะครับ สูตรการ์ดทุกใบการ์ดครบนะครับ เอาไปเข้าดูอะไรเนี่ย ออกก่อน ก็ประมาณนี้นะครับ ยังจัดการ์ดไม่ได้นะ ไม่แน่ใจว่ามันต้องเล่นไปก่อนสักเกมหรือเปล่า ไปดู Ultimate Dragon หน่อยดิ เป็นยังไง เท่ไหม โอเคฮะ เดี๋ยวเราก็จะออกไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ง่ายๆนะครับ วิธีนี้ก็คลิกเดียวจบปึ้งเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันเนาะ เอาเกมไหนสูตรมันเยอะๆไอ้ WWE แล้วกันเนาะ ไอเกมมวยปั้มเนี่ย เปิด property เข้ามา copy CRC มาเลยครับ นี่ copy มาดูสูตรนะ ชีตยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราไปโหลดมาดูกัน WWE Here come the pain ใช่ไหม Shut your mouth อยู่ไหนอ่ะ มันชื่อเกมอะไร ใช่ Here come the pain ไหม เออ ใช่ แล้วก็หาดูนะ นี่ครับ อันนี้ครับ น่าจะอันนี้นะ NTSCU ครับ สูตรเยอะๆเนี่ย 232 นะครับ เปลี่ยน format เป็น ps2rd ครับ เราโหลด all เลยครับ Open แล้วก็เลื่อนลงมาบรรทัดที่ 2 ครับ ก็เรียกมาโครเลยครับ มาโคร S ปุ๊บ จบคลิกเดียวครับ แล้วก็เซฟ เซฟ ไหนบันทึกเป็น แล้วก็ เลือกโฟลเดอร์ชีตของเรานะครับ ที่อยู่โฟลเดอร์ชีตเราเนี่ยครับ ของผมก็จะอยู่ตรงนี้นะ ใช้บ่อยแล้วมันก็เลยขึ้นมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อครับ ใช้ CRC ข้างหน้า Ctrl V เว้นวรรค เอาชื่อเกมไว้ หรือจะลบชื่อเกมทิ้งก็ได้นะ เปลี่ยน txt นามสกุลไฟล์เป็น pnach ครับ pnach save เรียบร้อยครับ แค่นี้เอง มาดูใหม่ฮะ reload sheet นี่ครับ สูตรขึ้นมาให้เลือกแล้วครับ ง่ายไหม ง่ายกว่าเดิมไหม เนาะ ไม่ต้องก๊อปไปก๊อปมา ไอคลิปที่แล้วผมก็คือยังไม่รู้สูตรไอ้นี่นะครับ ผมก็เลยหาวิธีว่ามันจะใช้ Notepad++ โปรแกรมเดียวทำได้ไหม ประมาณนี้นะครับ ผมก็แกะสูตรอยู่นานอยู่นะ ก็เลยได้วิธีนี้มานะครับ ก็คลิปที่แล้วก็จะใช้โปรแกรมอื่นช่วยในการแปลงโค้ดแล้วเราก็สับกลับมาก๊อปไปก๊อปมานะมันค่อนข้างจะสับสนหน่อยนะ อันนี้ก็คือเราจะสับสนแค่สูตรที่เราใส่ครั้งแรก ถ้าเราบันทึกมามาโครปุ๊บ บันทึกเป็นมาโครได้ปุ๊บก็คือจบเลยครับ คลิกเดียวจบเลย ประมาณนี้นะครับ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ประมาณนี้นะครับ น่าจะทำตามกันได้อยู่เนาะเดี๋ยวสูตร macro ไอไม่ใช่สูตร regular expression เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ มันจะต้องทำ2 step นะ แล้วก็บันทึกเป็น macro ไว้นะครับ พอเราจะใช้ปุ๊บเนี่ยแล้วก็เนี่ยเรียก macro ทีเดียว เนี่ย คลิกตรงไอ้ macro ที่เราบันทึกไว้นะครับ เราก็ตั้งชื่อเองได้นะ modify ตรงนี้ ไอ้ตรง modify เนี่ยมันน่าจะเปลี่ยนได้แค่ชื่อนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูโฟลเดอร์ไอ้ macro กันหน่อยเนาะว่ามันอยู่ตรงไหนไอ้โฟลเดอร์มันก็ค่อนข้างจะซับซ้อนนะกว่าผมจะหาเจอเนี่ย น่าจะอยู่ตรงไดซีหรือเปล่า C แล้วก็ user แล้วก็ชื่อไอ้ user ของเรานะครับ app data roaming ก็ notepad++ นี่ครับ มันจะอยู่ในไฟล์อันนี้นะครับ shortcut xml น่าจะอยู่ในไฟล์นี้นะ แล้วก็คลิกเข้าไปดูครับว่าเนี่ยครับ name เนี่ยครับ ใน ns ที่เราสร้างมาเมื่อกี้ ยังไม่เจอนะ มันสงสัยมันต้องปิดโปรแกรมไปก่อนนะครับ มันก็โค้ดมันก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องก๊อปไปดูหรอกเนาะ เพราะว่าเอาแบบนั้นนะง่ายกว่า เราทำเองง่ายกว่า อันนี้มันสับสน มันลึกเกินนะฮะ อันนี้ ไอ้นี่คือเนี่ยครับโค้ดไอ้ที่ว่านะครับ สูตรจะอยู่ตรงนี้ฮะ pnach step 1 step 2ก็นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะโค้ดไอ้ที่ว่าเป็น macro มันนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไปเลยนะครับ ก็เข้ามาดูเล็กๆน้อยๆฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็จะไปกันจริง ๆ แล้วนะฮะ ทีนี้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ